วันนี้เราก็จะมาเออ เล่นกัน หมูก๊อกก๊อก ทำตี หมูอะไรดอกของ เนี่ย เนี่ยเกิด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 หนึ่งหนึ่งหนึ่งมามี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  เปียก แดงหมูเมลอนแดงหมูเมลอน ในหีบ ใช่ ใช่ มันเนาเห่ามันยังงงอยู่ ฉลาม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 จะส่องจะส่อง ไปที่ร้านค้า ซื้อทั่วไปแล้วจะซื้อเหล็กทำไมจ๊ะ คนจนมีสิทธิ์ไหมคะคนจนจะมีสิทธิ์ไหมคะ ปริญญาไม่มี แต่มีสิทธิ์นะคะ แต่มีสิทธิ์นะคะ อ้าวสวนเพชร อ้าว อ้าวมุกุฎ นี่กดแผนที่ เติม โอเคตัวจากนั้นก็กดซื้อ ซื้อ ซื้อ ก็ถ้าเด่นก่อน ถ้าจะเอาที่กันละ ขาย โอ้โหน้องอย่าสน ลายบล็อกก็กลับกลับอีกแล้ว ขึ้นบ้านสำเร็จ ขุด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  ไม่ต้องสอนก็ได้ ยกเลิกได้หมอ ยกเลิกได้หมอนี่ โอ้ตอนนี้หนึ่งนาทีแล้วกูกลัว ดินบล็อกเดอร์สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน เนี่ยเบ็ดเบ็ดอินฟอร์ยูโอเพน โดยเด็กๆเอาแต่บนเด็กๆอะไรเนี่ย ขุดดูจ้าอย่าสอนจ้า อย่าสอนจ้า ที่ครับของเนี่ยเนี่ยจะง่ายๆอยู่นะฮะ ครับ เฟช เอ่อโอเคไม่มี จ้า มันหนุ่ม โอเค อ่าไปนะอ่าอ่า แม่ เอาผ้า แป๊บหนึ่งดิ เอิ่ม
น้องน้องมันลุกน้องเลย หน้าแห้งไปดึงสั้นไหม ดึง
ปากอะไร ไม่ใช่หรอ เออไม่รู้อ่ะ เจ็บมือ เนี่ยอากาศมันอยู่เนี่ยอยู่ที่สิ่งมีกำลัง แต่ว่าเราต้องวางซึ่งวิธีวางก็ โอ้ เย่ชิบหาย อะไรเนี่ย เหยื่อปลาดุก เหยื่อแมงกะพรุนเหยื่อปลานุกนะ ไหนดูสิ กดผิด อืม ปล่อย ซึ่ง อืม เอาเออ โอเคต่อจากนั้น แล้วก็จะไป อะไรในเขตเหนืออันเนี้ยแล้วสกายฟอก อืม หืม เรามีอีกวิธีหนึ่ง ที่เราจะ มันมันวิ สองหนึ่งสองเอ็ม ใช่แล้ว เชียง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  เปิดมาวันแรก ได้ที่ขุดคมเพชรซึ่งมัน ห้ามดู ห้ามโยนจ้าห้ามโยนจ้าซึ่งมัน มันเป็น What the fuck เฮ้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  เฮ้ก็ได้ไป อะไรไม่รู้ ว้าวปวดหัว for for P K I อีเติร์นมันอยู่ไหนสิ อืม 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 ฟอลูกพี่ ลงเลยฟอลูกพี่อี โนเนมอ่ะไป เอ่อปึ้ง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 นี่ฐานนี้ก็ได้ พระติด พระสงฆ์ นิกรพี่ For level one. If for level one is what the fuck? พี่อีฟอโฟ พี่ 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 นี่คือใจ โอเค โอเค บ๊ายบายนะ